นี่ไปสั่งดีทางนั้นพี่น้องเอ้ยโกองโก้ยขมุกขมุมอยู่กับส่งกับเสือเพิ่นพี่น้องเอ้ย
กระเป๋าเสื้อผ้าพาดขึ้นใจบาอำลาน่ารัก
อือหยังเนาะบาทที่นี่พี่น้องเอ้ย
รถแล่นตามทางช่องนอกหน้าต่างนั่งเมื่อใจลอย
เอ้ยมนแคนแกนคูนก็มาบาทที่นี่พี่น้องเอ้ยว่าจังใดเด้ <laughs> เอาพี่น้องเอ้ย
เอาอัดคลิปบ่ฉันนั่น
กราบสบายด
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเอากราบสบายดีเด้อ
ี โดยพี่น้องเอ้ยเนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้องยามค่ำยามแลงกลางคืนแล้วพี่น้องเอ้ยตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะเปิดไฟอยู่ในห้องมื้อนี้พี่น้องเอ้ยมาทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องตอนค่ำๆคืนๆมาจากตลาดนัดเมื่อกี้นี้พี่น้องเอ้ยหลังจากมากินข้าวกินน้ำเนาะมาเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยกลับไปได้หม่องได้บอนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะอ่าเก็บภาพความทรงจำถือว่าอิ่มหนำสำราญพี่น้องเอ้ยมารอบนี้เนาะอ่าเก็บกำข้อมูลป้าตั้งแต่วันที่สิบสามจนฮอดวันที่ยี่สิบโมเมนต์เด้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าฮอดวันที่หนึ่งที่สองเลยนะว่าซั่น
โอ้ย อืม ที่สองที่สองได้บ่จาน
อ้าโธ่พี่น้องเอ้ย
เจ้าสิว่าวันที่เช้าจังใด
อ่าเก็บกำข้อมูลได้แบบว่าเกือบเต็ม memory พี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้ย
อ่านั่งเฮ็ดทีวีแล้วก็คิดฮอดทางบ้านบาดที่นี่คน
นอนรับบ่ข่อยบ่แดงนี่
หานพี่น้องเอ้ยเป็นนี่ไดจังว่าจังซั่นบาดที่นี่
โยใจข่อยก็
<laughs> อ่า
วันๆเว่ๆอยู่บ่จันเด้
โดย
จักอันใดกินฮอดเมียจักอันใดก็กินฮอดพ่อแม่พี่น้อง
อืม
เอฟ ซี อยู่ฝั่งไทย
เออ
อันน่ะคิดเห็นน้ำใจเพิ่น
อืม
ต้อนรับแบบโอ้ย
ทุกภาคส่วนเลย
ทุกภาคส่วนต้อนรับแบบอย่างอลังการล้นหลามเลยน้ำจิตน้ำใจงามไม่ดีพี่น้องเอ้ย
แม่น โดยพี่น้องเอ้ยเนาะอ่า
เนาะต้อง ขอขอบคุญขอบคุณ
อ่าทางว่าจันก็ได้ต้องก่อนอื่นเบิดพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าอยากขอบบุญขอบคุณพี่น้องเอ้ยพ่อแม่พี่น้องชาวขอนแก่นบ่ว่าสิทางจังหวัดต่างๆเนาะที่แห่แหนเข้ามาต้อนรับพวกเราจนฮอดมื้อสุดท้ายพี่น้องเอ้ยก็หลายคู่หลายคนเนาะเพิ่นบ่อยากให้เบ้ามื้อสุดท้ายว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
ทาง อ่า โดย โดย
เฮ็ดจังใดซะพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าบ่อยากห่างจากไกล
เวลานั้น
บัดเวลานั้นบัดมาไล่ซะแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ห่างไกลจากเจ้าเวลานั้นบัดไล่มาพี่น้องเอ้ย
นะอย่าว่าจังซั่นบ่บ่จาน
ฝากไว้ เออ
ข่อยทำเมียข่อยเด้
บ่ขี้ฮอดขี้ค่อยนำเมียบาดที่นี่
คิดฮอดเมียบัดนี้
โอ้ยพี่น้องเอ้ยฝากแต่ความฮักไว้ว่าซั่นแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเอ่อถึงตัวสิไกลห่างแต่ใจนี่พี่น้องเอ้ยเนาะก็ยังฝากไว้น้ำพี่น้ำน้องอยู่ทางนี้คือเก่าพี่น้องเอ้ย
โดย คือเก่าพี่น้องเอ้ย
เนาะบ่ได้ปะบ่ได้ห่างไล่ห่างหนีดอกพี่น้องเอ้ยมีโอกาสผ่านไม่
โดย
โอกาสหน้าฟ้าใหม่ก็สิได้มาเยี่ยมมายามคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ
โดย
เนาะตามเมื่อคือเก่าพี่น้องเอ้ยบ่ให้ปะบ่ให้ทิ่มบ่ให้ไล่คือเก่า
หักแพงคือเก่า
เมื่อรับชม คลิปของพวกเฮาอยู่ทางบ้านอีกคือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ เอากะมื้อนี้พี่น้องเอ้ย พี่ทางบ่าวตูนเพิ่นกำลังพับเสื้อผ้าหน้าแพร
โดยพี่น้องเอ้ยเตรียม
เก็บให้มันเบิดเด้อบ่าวตูนเด้อ
โดยเตรียมก่อนพี่น้องเอ้ยเตรียมก่อนยันอ่า
อ่า <laughs> อ่าเก็บให้มันเบิดพี่น้องเอ้ยอ่าก็
ตื่นมื้อเช้ายังบ่ทันน่ะนะ
แม่นเพราะว่า มื้ออื่นเช้านี่พี่น้องเอ้ยเนาะพวกเฮาก็สิมีนัด
กะเกียมไว้
กับแม่ใจดีท่านหนึ่งพี่น้องเอ้ยทางอ่าเพิ่นก็ได้ติดต่อมาทางบ่าวเตียงเนาะอ่าเป็นไผไปบ่ได้พี่น้องเอ้ยแม่จิลาวดีว่าซั่นเนาะเพิ่นมีของฝากของต้อน อ่ารู้สึกว่าสิเป็นยาว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะยาแบบสามัญประจำบ้าน เอาไปไว้แจกพ่อแม่พี่น้องชาวเหนือ หรือว่าแจกญาติพี่น้องว่าซั่นพี่น้องเอ้ยโอ้ยขอบบุญขอบคุณแม่หลายๆ พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าที่นัดหมายให้พวกเราไปเอาแต่เช้าๆเลยมื้ออื่น โอ้ยสิได้นอนหลับอยู่บ่เด้พี่น้องเอ้ยมื้อแลงเนาะ
ตื่นเต้นได้ข่อย
ใจหายๆใจวิวๆอ่าสิได้ลำลาพาจาก ห้องนอนพี่น้องเอ้ยห้วยมาก็เกือบเดือนเลยเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เกือบเดือนแล้วแหละ
เอ้าพี่น้องเอ้ย <laughs> จังใดก็เป็นกำลังใจให้พวกเราคือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ยอ่ะ
บ่ว่าที่อยู่ไสเนาะ
แม่น
ก็ฝากพี่ฝากน้องนี่ล่ะเป็นกำลังใจให้พวกเฮาแน่พี่น้องเนาะ
อืมพี่น้องเอ้ย
มีพี่มีน้องก็บ่มีเฮาในมื้อนี้
แม่นพี่น้องเอ้ยทาง
เนาะต้องขอขอบบุญขอบคุณ
บ่าวตูนเพิ่นก็ถือว่ามาแจ้งเกิดอยู่ทางนี้ก็แม่นพี่น้องเอ้ยเนาะเมื่อก่อนเพิ่นก็เฮ็ดเฮิงนั่นแหละ
โดยพี่น้องเอ้ย
แต่ก็บ่มีไผรู้จักลาวว่าซั่นพี่น้องเอ้ยอ่าเพิ่นได้มีโอกาสได้มาแล้วก็โอ้ยว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย ตื่นเต้นข่อยก็ได้
อ่าพี่น้องเอ้ย
ถือว่าเป็นบุญวาสนาข่อยก็ว่าได้บ่จันเอ้ย
อืมมื้ออื่นนี่ข้อยว่ายันได้เห็นน้ำตาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อ่ามื้อนั้นเห็นน้ำตาเมีย มื้ออื่นนี่ยันได้เห็นน้ำตาผัวอยู่เด้อข้อยว่าพี่น้อง
โอ้จะบอกอย่างฉันผัวบ่จัน
<laughs> เอ
ข่อยโลดอุกอังเงาอยู่เดี๋ยวนี้
อ บ่โอ
จักเฮ็ดจังใดข่อยก็ได้
้ยเนาะพี่น้องเนาะเอาเป็นกำลังใจให้ทางบ่าวตูนพี่น้องไอ้คนอาภัพฮัก
อ่า โดย
อาภัพทั้งอ้ายอาภัพทั้งพ่อ
ครบเบิดข่อยนะ
อาภัพทางเมียบาดที่นี่พี่น้องเอ้ยโอ้ยอ้ายก็เสียเมียก็หาย พ่อก็
พ่อก็บ่อยู่
ห่างไกลว่าซั่นพี่น้องอยู่กับแม่
สุดยอดข่อย
กับลูกว่าซั่นเนาะบาดที่นี่ เป็นกำลังใจให้เพิ่นอีกพี่น้องเอ้ย
บัดเอาคักๆแล้วนี่
เฮ้ยเนาะเอ้า
โดย
มาเบิ่งก่อนเพิ่นพับฮอดใส่แล้วพี่น้องเอ้ยมีหยังแน่
อ่ะ
เบิ่งนำกันเนาะ
แล้วแล้วบ่จันเอ้ยบาดนี้
มาพี่น้องเอ้ยป๊าดโตจักห่อของเจ้า
ของข่อยก็สองห่อ
บ่
หนึ่งห่อสองห่อ้
โอ โธ่พี่น้องเอ้ยทั้งแบ็คแพ็คแล้วก็
โอ้
อ่ามินิแพ็คเนาะ
ครบ
มินิแบ็คว่าซั่นพี่น้องเอ้ยโอ้ยกระเป๋าเดินทงเดินทาง
เสื้อผ้าหน้าแพร อ่าเป็นชุดลูกแน่พี่น้องเอ้ย
อืม ได้หยังมาฝากลูกรอบนี้
ก็เสื้อผงเสื้อผ้าเป็นรองถุงรองเท้า
โอ้เป็นเกิบ
อ่า ก็ได้อยู่นี่ล่ะ
อ่า
ของเส้นนี่แหละของลูกของลูกชายนี่อ่าเป็นเป็นเกิดเป็นชุดอยู่ที่นี้
อืมเกิบ อืม โดย
อาจารย์แน่เลยพี่น้องเลย
อ่าของว่าจันก็บ่ได้น้อยนะพี่น้องเอ้ยสองกระสอบ
มีของใช้
<laughs> กระเป๋าเดินทางใหญ่ๆอ่าในนี้ก็สิมีของเพื่อนแม่พี่น้องเพิ่นฝากมาให้แน่แล้วก็อ่าเป็นรองเท้าพี่น้องเอ้ยโอ้ยก่อนอื่นต้องขอขอบบุญขอบคุณ
เลย โอ้ย
ทางเอื้อยปานี่และแม่เวียงคำเด้อพี่น้องเด้ออ่าที่สนับสนุนน้องอ่าแต่ต้นจนจบพี่น้องเอ้ยให้ซื้อ
มา มาโดยตลอดเนาะ
เกิบรองเท้าเนาะกระโปรงกระเป๋าพี่น้องเอ้ยเพิ่นฝากให้บ่จันนี่
โดย
มาหาซื้อของมือฝากลูกฝากเมียแน่ว่าซั่นนี่แล้วข่อย
ได้อีกแล้วเจ้า อัดตัวชื่อเป็นเนาะเจ้าเนาะ
อ่าเครื่องในเมีย
ภูมิใจแล้วบาดนี้เมียเจ้านั่น
<laughs> เออ เสื้อซ่อนพี่น้องเอ้ยอ่าเสื้อนอน
โดย
แล้วก็กางเกงเนาะกางเกงยีนพี่น้องเอ้ยให้เมีย
โดยพี่น้องเลย ทางประตูบ่จักก้มชื่อ
อ่าตัวหนึง อืม
เมียก็อยู่พี่บาดนี่รถคอยจักสิซื้อไปจังได
อืม ซื้อมือพุ่นก็ยันมันปวกกัด
ยันปวกกัดเผื่อเราสิเมื่อ
<laughs> บ่
คอยลังเลอยู่คอยก็ได้ยาแล้วอ่ะซื้อเมื่อต้อนลูกนี่ล่ะ
อืม มีแต่ให้เล่าแล้วมาซื้อมือให้เบิดเลยเนาะ
แต่แม่นนะ
<laughs> เออพี่น้องเอ้ยแล้วก็มื้อนี้นี่ ทางบ่าวจันพี่น้องเอ้ยซื้อกระเป๋า <laughs> กระเป๋าแบบงานกอล์ฟนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าราคงราคาก็
เดี๋ยวอันนี้ไปไปใส่อันอันเก่าบ่นี่นะใส่เมียบ่
แอนไปคืนเพิ่นแล้วเฮ็ดกระเป๋าเพิ่นขาด บ่าวจันก็ย้านคือกันย้านเพิ่นให้
เลย
เอาแบบสไตล์แบบเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเป็นกระเป๋าช้อปปิ้งอ่าแบบ
อ่า
อ่ามินิมินิมินินะบ่ใหญ่บ่ใหญ่เนาะ
เออพอดีพอดีงามตัวนี้อาจารย์เนี่ย
อ๋อพอดีพอดี เออพอได้แล้วพี่น้องเอ้ย
พอดีพอดี
อ่ากะสำหรับพวกเฮาก็บ่มีหยังเนาะบ่มีหยังหลาย
โดย
พี่น้องเอ้ยมีแต่เสื้อผ้าหน้าแพรพอส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ยก็สิได้
มีแต่เสื้อผงเสื้อผ้า โดย
อ่าเบิดแล้วเนาะสิได้ขนลงไปไว้รถก่อนมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
แม่น คนละ คนละสองกระเป๋า
แม่น โอ้ยังลืมอยู่พี่น้องเอ้ยยังอยู่ผูกของข้อย
อยู่ไส
อยู่ไม่แขวน
ยังยังอยู่บ่
ฝากให้อันแม่บ้านเพิ่น อ่าซักให้
ว่าแล้วยังไม่บ้านนะ
ประมาณสี่ห้า ตัวข้างนอกโอ้สิเบิดอยู่บ่บาดที่นี่พี่น้องเอ้ย
ได้อยู่บ่เจ้านี่ใช่โรงแรมนี่
ตาย อืมบ่แล้วตัวนี้เอาใส่พวกอุปกรณ์
ได้อยู่ อ่าได้อยู่
อ่าแบบว่าใส่โทรศัพท์โทรศัพท์อะไร
อ๋อ
อ่าสิได้ใส่ไม้กันชงกันสั่นได้ง่ายเนาะ
โดย
โอ้ยเป็นจังไดเด้อทั้งห้องข้างๆเฮาบาดที่นี่
ทางว่าไปเบิ่งเบิ่งรูปน่ะ
ไปพี่น้องเอ้ยไปเคาะเบิ่งในใครเอาเบิ่งนี่
เพราะว่า
พาข่อยไปเคาะแน่ข่อยก็ย้านกันได้ไปผู้เดียว อ่าบุกรถเจ้านะ
เอาเลยบ่
โอ้ย
อืมสะดวกบ่เนาะเนาะ
เคาะเบิ่งอยู่ ในการตอบรับจากเลขหมายที่ท่านเรียก มิดจิมซิม
อืม
เอาอีกบาทหนึ่ง
จังไดบาทที่นี่
ไม่นอนนะบ่ เฮ้อเป็นจังไดล่ะบาทที่นี่คือมิดอิ่มซิมอยู่แท้บาทนี่
เก็บอิ่มชิมอยู่บาดที่นี่มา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 
บ่เคาะสองบาท
ยังน่ะ
เกือบเป็นขาดใจที่นี่
ยังดึกดื่นพักรับก็นอนอยู่บ้านนี่
โอ้มาซองเบิ่งอีกแล้วพี่น้องก็เตรียมเบิดแล้วบ่เข้าผ้าหน้าแพ
ว่า ตามมามามาเบิ่งนี่แหละยันว่าเจ้าเก็บแล้วล่ะบ่วะ
หกก็คืออยู่
อืม
บ่
หกก็คือ มันบ่แม่นป่าสงวนเด้พี่น้องเอ้ยคือว่าจังซั่นเนาะ
ยัง เละตุ้มเปะอยู่
บุรุม บุรุมกล้วยบ่
บ่
แม่น
โอ
เก็บยัง้บ่แล้วอยู่
เอ้ย
ยังกำลังเก็บ
แม่น
บ่โอ้พี่น้องเอ้ย
ยังอยู่
ไหนเก็บเรียบร้อยแล้วบ่
เรียบร้อยได้ได้ซุมข่อยพี่น้องเอ้ย
เรียบร้อย คนละสองกระเป๋าหิ้วแขนป้งไปอยู่ดอก
เฮ็ดที่ใดบาดนี้ที่เฮาเอาลงไปรถถ่าบ่เอาขนลงไปก่อนบ่
เฮ็ดจังได
แนวใดจัดแจงเบิ่ง
จังว่าแหล้ว
หรือว่ามื้ออื่นบ่
โอ้
เบิ่ง
ห้อยคำมื้ออื่นบ่ทันดิ
เนาะ
เฮาต้องเอาลงมื้อนี้เด้พี่น้องเอ้ย
มื้ออื่นตื่นล้างหน้าแล้วไปเลยบ่
แม่นเบิดแล้วบ่อยู่ผู้เก่งลงเก่งใน
เก่าแล้วมันเอ้ยจงเอ้ยจาเด้ซะ
เนาะอ่า
เออ
ยังบ่ได้ยังทัน
ก็มีแต่พับใส่ถุงไว้เท่านั้นแหละ
แล้วทันได้เตรียมพร้อมเดี๋ยวไปจัดไปแจงเบิ่ง
อืม สิ อ่าจัดแจงเบิ่งซั่นเนาะพี่น้องเนาะ
อืมไปจัดไปเตรียมเบิ่งแล้วก็
อ่า ลองเบิ่งลองเบิ่ง
ใช้ของป้า
ใส่
เครื่อง
เบิดแล้วบ่ของเจ้าพี่น้องเอ้ยอ่าเพิ่นชักให้มื้อนี้ว่าซั่นเอาให้เบิดเด้อพี่น้องเอ้ยฝากไว้
เบิดแล้วข่อยเบิดแล้ว
แต่ความฮักว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะเสื้อผ้าหน้าแพรเก็บเอาให้มันเบิดนี่ทางว่าจันทร์ก็
เอาไม้ตากผ้าแล้วมื้อเลย
ห่วยเนาะอันนี้ก็แม่นพี่น้องเอ้ยสองสามตัวของว่าจันทร์เนาะ
แม่นเบิดเลยน่ะ
โอ้แม่นไปเลยอ่ะเก็บพี่น้องเอ้ย
ข่อยบ่มีแล้วข่อยเก็บบ่ได้
เช็คทุกรายละเอียดมื้อนี้เนาะอ้าโธ่ไปไปไปเสพี่น้องเอ้ยเข้าไปเก็บมันก่อน สบายดี ทางว่าเตียงพี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะอืมเบิ่งโอ
ว่า ไปเบิ่งไปเบิ่ง้
พี่
ชัดเจนลุ่มๆแล้วเนาะ
เก็บเสื้อผ้าหน้าแพรว่าซั่นทางบ่าวตูนเพิ่นก็ฮ้องเพลงเมื่อกี้นี่มูลแคนแกงแกนคูนก็มาพี่น้องเอ้ย
คิดฮอด
เก็บเอาเสื้อผ้าว่าซั่นพาดขึ้นใส่ว่าอำลาพาแล้วว่าซั่น เออ
ปล่อยเองเนาะ
อืมค่อยเงียงได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เอาไปเยอะบ่เตียงเอ้ย พอเราชอบนอกหน้าต่างที่รถ
อืม
แข็งคิดฮอดน้ำตาจะไหลข่อยก็ได้
เอา
อยากให้ก็อยากอายหมู่
เออ
เออ
จักเจ็ดจังได
เออนี่ได้บาทนี่
ห้องเอา
ห้องเอารถบ่
พี่น้องเอ้ย อันนี้นี่เกือบเนาะ
เติมเปิด
โอ้ ยน้องเอ้ย
จะสุดว่าซั่นพี่น้องเอ้ยอ่าไปโอ้ยเต็มอยู่กระบะเจ้าบ่เตียงเลยทั้งของเอ้ยจงเอ้ยจา
โอ้มีเบิดน่ะใบนั้นก็
ของน้องหมู
เต็ม
แม่นบ่น่ะบ่เตียงนั่นเจ้าบ่นั่น
เต็ม บ่เบิดดอกเขา
เนาะ
แม่นบ่
บ่เบิดก็ได้ฝากกัน
มันของแม่
แม่ป้านี่แล้วไว้
อืมอ่าจิราวดีอีก
นัดตอนเช้าๆมื้ออื่น
อย่ามาฝากอยู่
อ๋อโธ่
จักสิหน่อยเสียดาย
นะจ๊ะ
เนาะ
โอ้
จักเป็นจักกล่องจักเท่าใดแล้วอันนี้พี่น้องก็ลองเบิ่ง
เก้า
เออ
อื ม
เอาเฮ็ดให้มันเก่ง
เอาเอาเมื่อซ้ำเมื่อได้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่า
มีแต่ กับมาเมื่อบ่เบิดก็มีแต่ ฝากไว้เพิ่นเพิ่นให้ฝากอยู่บ่
แม่นได้อยู่ไปเพิ่นได้อยู่
เอาไว้ มีโอกาสก็รอบหน้ารอบในเนาะ
แม่น
ก็มันเพราะว่ารอบนี้มันก็หลายแล้ว
โดย
ก็มีแม่เพิ่นอยู่ว่า
ไปซั่นเอาเตียงเอาเอาซ้ำที่เอาได้เนาะ
เอากระเป๋าว่ามีใช้คือไฟเอา
อ่า อืม
มีแล้วบ่
แบบนี้บ่
แบบใดก็ได้ใช้บ่ได้ใช้เครื่องใช้ของ
อื ม โดย
ทีนี้
อ่าผู้เมื่อคล้องไล่งัวเลี้ยงพี่น้องเอ้ยทางนั้น
อืม
ไล่ไล่งูดิ
ได้บ่เรียกว่าซั่น
<laughs> เอ่อเลี้ยงงัวเนาะ เก็บเก็บพี่น้องเอ้ยเก็บเอ่อเตรียมไว้แต่มื้อนี้เนิ่นๆเนาะต่อหัวแรงตอนนี้ก็เป็นเวลาเวลาสิบโมงแลงหรือว่าสี่ทุ่มพี่น้องเอ้ย
เลย
ใส่
เนาะ ฮะ
เสียงคืนแล้วเบิ่งนี่
เที่ยงคืนแล้วว้าวจะพอจังว่าหาวนอนวากๆพี่น้องเอ้ย
อาบน้ำตาค่อยช่วงขึ้นค่อยก็นึกว่าเก้าโมงแลง
คอยว่าคอยยันบ่ได้นอนอยู่มื้อนี้
ใส่อาบน้ำแล้ว
เรียบร้อย
อืม
อาบน้ำแล้วมาเก็บเครื่อง
<laughs> โดย
เก็บเครื่องแล้วก็จะอาบน้ำ
เนาะ
เป็นจั่งใดข่อยพาวเนาะข่อยตื่นเต้น
อืมตื่นเต้นนอนบ่หลับอยู่มื้อแลงนี่ อย่าลืมเด้อโทรลาลูกลาเมียข้างนี้เด้อ
กำลังเดี๋ยวเก็บผ้าแล้วก่อน
อืม
สิกิ้งกั้งดอกข่อยสิกิ้งกั้งผู้เดียว
อ่า ฮ่าสิลอยโทรผู้เดียวอีก
อยู่เจ้าย่านน้ำตาข่อยไหลนะ
อื
อันนี้ให้ผู้เดียวแค่นี้
ม เอ้า
นะ
เนาะช่างว่าอีกเลยพี่น้อง <laughs>
วางมือโดดตึกตาย
เนาะ โอ้ย ให้พี่ให้น้องเบิ่งน้ำแหน่น้ำหูน้ำตานะพี่น้องเอ้ยเนาะไปสาวเตียงเข้าไปเก็บสัมภาระอีกทางเจ้าก็ได้
เลย
ก็สิยังหลายอยู่เบิ่งของเราผู้พี่น้องไอ้กองเอื้นทุ่นอยู่
พอตะเกียบอีกโชคนึง
อือ
อืมเนาะพี่น้องเอ้ยโอ้
อืม
ได้แล้วบัดนี้
โดย
กระเป๋าเชกับเจ้า
อ่าโตอยู่รถอยู่ล่างเขาก็ยังบ่ได้เก็บซ้ำน้ำหลังรถเมื่อกี้นี่ก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะสิเอาสิ
ยังอยู่ โอ้
จัดสรรบริหารเบิ่งให้มัน
ไปไปไป
ได้ได้ที่สุดแล้วว่าซั่นเนาะพี่โอ้โธ่ เอากุลุกกุกกัวอยู่ทางนี้บาดที่นี่ เอ่อกางเกงในเอาให้มันเบิดเด้อ
เบิดได้บ่ได้เด้
เออเก็บแล้วเก็บแล้วพี่น้องเอ้ยเตรียมเสื้อผ้าหน้าแพร กลับบ้านเด้อพี่น้องเด้อเนาะพบเจอกันโอกาสหน้าผ้าใหม่พุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเอามื้ออื่นพวกเฮาก็สิได้พาน้องโม น้องเอื้อยจ๋าเพิ่นเข้าไป อ่าล้างบาดแผลมื้อสุดท้ายเนาะเดี๋ยวก็สิได้กลับมาใหม่อีกรอบหน้าพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย เอ่อหลายคู่หลายคนเพิ่นก็บ่อยากให้เว้าว่ามื้อสุดท้ายว่าซั่นแต่ก็ อ่าท้ายสุดแต่มื้ออื่นพี่น้องเอ้ย <laughs> เออเนาะเอ่อก็
ก็ยังคือเก่า
อ่าเวลาเวลาก็เบิดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าก็ อ่าเดือฝากความฮักไว้คือเมจิราบดีเพิ่นเว้าหั่นแหละพี่น้องเอ้ยอ่าฝากแต่ความฮักไว้ อ่าว่าซั่นเนาะ อื เอาเก็บเก็บจัดสรรเบิ่งครับที่นี่อ่าอย่าเอาเมื่อเบิดหลายแหละพี่น้องเอ้ยบ่ให้เมื่อเบิดเพิ่นว่าฝากไว้แน่พอได้เบิ่งต่างหน้าเนาะอ่าอย่างอันอย่างหนึ่งอย่างใดว่าซั่นอ่าพอได้คิดฮอดกันเนาะ <laughs> เอาเก็บก่อนสาวเตียงทางนี้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวว่าจันก็สิเข้าไปพับทรงซับเสื้อเพิ่มขึ้นอีกก่อน
มันแล้วบ่เจ้ากะ
ยังอยู่นี่แหละนี่พี่น้องเอ้ยพับก่อนเสื้อผ้า
เอา โดยโดยโดย
ซักไว้ก่อนเนาะ
เราจัดแจงเบิ่ง
อืม ได้หยังสมาฝากมาต้อนเอ้ยน้องหมู่เพิ่น
เสื้อ
บ่โอ้โธ่พี่น้องเอ้ยให้มื้ออื่นพุ่นแหละจังให้เพิ่นเปลี่ยนเนาะ
แม่น
มื้อนี้ให้เรานอนพักผ่อนซะ
นั่นแหละเสื้อซื้อเสื้อ คนละชุดด้วยจ้า
<laughs> บ่ เจ้าจะฮู้อยู่ว่าใส่แล้วเอ้ยจาน
อ่ะก็เอา พอประมาณตัวที่ออกประมาณนี้จ้ะ
ว้าโธ่ <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะเอาซะโอเค
โดยโดยโดย
อ่าขอ อ่านั่นซะพี่น้องเอ้ยเนาะบ่รบกวนละ
โดย โดย
อ่าเก็บให้มันเบิดเด้อมื้อนี้เด้อ
อ่ะ
อื่นพ้อกันใหม่
โดยโดยเอา
เอ่อรับฝันดีกู๊ดไนท์
อยู่นอนแล้วบ่
โย่
อ่าเอาจ้ะโดย
พี่น้องเอ้ยสบายดี
สบายดีเนาะพี่น้องเนาะ
<laughs> เด้อ
ตื่นแต่เช้าแล้วบืนเนาะ
บ่ เพิ่นนัดจักโมงแม่ที่ราบดีเพิ่น
มันประมาณเก้าโมงแล้ว
เฮ้อ มันมันตื่นแต่หกโมงพุ่นบ่
เฮาก็ตื่นจักแหน่จักแปดก็ได้
โอ้โอเคใช่พี่น้องเอ้ย ไป
โดยโดยไป
นะสบายดี <laughs> พี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องเอ้ยเนาะทางนี้ก็ได้นี่เอาให้เบิดได้ประตูน
ว่าได้หาอยู่บ่จัน
อืม อัดในประตูเฮายุ่งเข้า
เบิดแน่นะบาทที่นี่
เออก่อนสิเมื่อมันสิเกลือฮ้อนยุ่งว่าซั่นห้วย
บ่ได้เลยเนาะ
เอาเลือดเอาไข่ยุ่งเมื่อฝากเมียบ่ได้เด้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เอา
พี่น้องเอ้ยจะให้บ่บับไปเด้
อืม อ่า ใส่เอาปึ๊บไปปึ๊บมาอยู่ทางอันกล้องของมาจันก็ได้ ปึ๊บปึ๊บไกลวัดมืดปึ๊บใกล้วัดใหญ่โพดว่าซั่น เออ ใส่น้ำตู้ยุงตู้เย็นเฮาเด้เบิ่งอยู่หั่น
ว่าเดี๋ยวบ่จันเบิ่งก่อนเด้อ
เอา เดี๋ยวเบิ่งอยู่อันจับเบิ่งอยู่หั่นจับไปข่อยหน่อยนึง
โดยเอามาดู
เบิ่งอยู่พี่น้องเอ้ย
มีหยังแน่
ใส่โอ้โธ่ผู้ อ่า
อื้ออื้อ
อื้อ
เฮ้ยเนาะ
ยากุเซ
อยาก <laughs> อยากโกเซ่ เป็นยังไงรสชาติ
เสียงอื่น ได้ยินคนบ้านโคกไง
โอ้
<coughs> ขอโทษขออภัยพี่น้องเลย
ย เนาะ
บ่าวจันซื้อ องุ่นไว้มือแต่มือน่ะพี่น้องโอ้จนแข็ง
ใส่ช่องพิษ
โอ้ ไว้ให้ยายเพิ่นได้ก่อน ยายเพิ่นมาเก็บห้องเนาะ ให้เรากิน
โดย
อืม
ครับเป็นยัง
อืม
องุ่นไร้เม็ด
ชม
<laughs> บ่แม่นเย็นบ่
อืม ตู้เย็นก็มีพี่น้องเอ้ย
คักของพักเพิ่นเนาะ
แม่น
ของพักคือคักคักคัก
สะอาด แม่บ้านเพิ่นทำความสะอาดให้เบิดเนาะ
โดย
เสื้อผ้าหน้าแพรเฮาบ่ต้องซักเอง มานี่เนี่ยเพิ่นบริการเบิดบ่ได้คิดค่าใช้จ่ายจักดิ นอกจากเฮาให้เราเองพี่น้องเอ้ยเนาะ
น้ำ จิตน้ำใจเฮา
แม่นซื้อของกินของอยากให้เรา ขอบบุญขอบคุณทางแม่ป้าหลายๆพี่น้องเอ้ยเนาะ ที่สุดสวยจัดสรรหม่องรับหม่องนอน ซักเสื้อผ้าหน้าแพรให้พวกเฮาตั้งแต่จนจนจบพี่น้องเอ้ย เอาเดี๋ยวขอนั่งก่อนหน่อยนึง อยากขอบบุญขอบคุณ พี่น้องพี่น้องเอ้ยเนาะอ้าวสำหรับคลิปนี้ก็สิเฮ็ดขอบบุญขอบคุณ ทุกภาคส่วนด้วยกันเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะตั้งแต่เราเดินทางเข้ามา ระดับแรกหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือ ผู้ใหญ่ใจดี ที่มอบทุนมอบ เงินค่าเดินทางให้พวกเราเนาะซื้อน้ำเมือกน้ำมันซื้ออยู่ซื้ออยากซื้อกินพี่น้องเอ้ย อ่าขอบคุณขอบคุณ อ่าที่สดสวย น้องโมเนาะจนมีโสมหน้าใหม่ นี่พี่น้องเอ้ย อ่าแล้วก็ถัดมา บ่าวจันอยากขอขอบบุญขอบคุณ ทางเอื้อยปานี่และแม่เวียงคำพี่น้องเอ้ยเนาะมอบเงินมอบคำมอบ เกิบงามๆนี่แหละพี่น้องเอ้ยนี่เนาะ อ่า ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อเอื้อยเด้อเนาะนี่เป็นยังไงเจ้าใส่ม่วนบ่
โอ้ย
ทั้งสามกิ่งเลยพี่น้องเอ้ย
ประทับใจกว่า
เนาะ อืม
ใส่นุ่มดีครับครับ
แน่แล้วก็เพิ่นก็มอบ ปัจจัย เป็นจำนวนเงินพี่น้องเอ้ย ให้เฮาซื้อ เสื้อผ้าหน้าแพรกระโปรงกระเป๋าแนวอยากแนวกินเมื่อต้น ครอบครัวว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะอ้าวก็ขอขอบบุญขอบคุณขอบมุกขอบใจเอื้อยกับแม่หลายๆแล้วก็ต่อมาพี่น้องเอ้ย ขอบบุญขอบคุณไปยังแม่จิราวดีเนาะแม่จิราวดีเพิ่นก็โอ้ยจิตใจงดงามพี่น้องเอ้ย พาไปกิน อาหารฝรั่ง พาไปกินอาหาร จีน
โตมุน
กระโตกมุน
โตมุน
<laughs> เอ่อเป็นเป็นสิ่งที่เราบ่เคยกินจักเทื่อได้พี่น้องเอ้ยเนาะเอ่อถือว่าปรากฏการณ์ใหม่ของพวกเราทั้งสามคนเลย
โดย
เนาะขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อแม่เด้อเนาะขอให้แม่จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขกายสบายใจเนาะสาธุพี่น้องเอ้ย อ่าแล้วก็ต่อมาอีกก็มีหลายหลายท่านแหละพี่น้องเอ้ยอ่าจำบ่ได้ขอโทษขออภัยถ้าบ่ได้เอิ้นชื่อเอิ้นนามจังใด เออ พี เอ พี่น้องเอ้ยเนาะ ไอ เอ
โดย
อ่าก็เห็นเพิ่นโทรตามอยู่แต่ว่าก็บ่ได้ให้เพิ่นเนาะบ่มีเวลาเวลา เพิ่นก็พาไป ซิม ลาบก้อยซอยเซ ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
ข้าวกับน้ำ
แม่นเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำจิ้มจุ่ม โจนจกคอหักพี่น้องเอ้ย <laughs> เออขอบคุณขอบคุณเด้อเนาะทางไอเอพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าต่อมากะ อีกหลายๆท่านนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ามีหลายๆคนที่อยากให้เฮาไปกินพุ่นกินพี่อยากให้ไปเที่ยวหม้องนั่นหม้องนี้เนาะ
โดย
ซื้ออันนั้นอันนี้มาฝากพวกเฮา แล้วก็ เดินทางเข้าไปทางพังกทมพี่น้องเอ้ยก็ป้าไปกะ ได้มีโอกาสได้ไปพบไปพ้อทาง เมียบ่ตูน
โดย
พี่น้องเอ้ยซึ่งเราก็เป็น อ่ารุ่นฮั่นปานเดียวกับบ่าวจันนี่แหละเนาะเรียนพร้อมกันพี่น้องเอ้ยเมื่อก่อน
กัน
อืมแล้วก็ป้าน้ำ ผ้าน้ำผุนน้ำหูน้ำตาพี่น้องเอ้ยมื้อนั้นก็ได้ <laughs> เออเออมื้ออื่นว่าสิได้ไปไกลกว่าอีกว่าซั่นเนาะ
โดย
เอ่อทางบ่ตูนกับทีมงานพวกเราก็สิได้กลับเข้าพังนั่นพี่น้องเอ้ยสิได้จากกันไกลอีกบาดนี้
กลับแล้วบัดทีนี้
เนาะ
กลับไปอยู่ภูมิลำเนา
แม่นเอ่อไปไสอยู่ไสพี่น้องเอ้ยถึงมันสิสะดวกสบายส่ำใด ก็ยังบ่คือบ้านคือเมืองเฮาคือเก่าเนาะ
โดย
พี่น้องเนาะ เออบ้านเฮาเมืองเฮาคือหมู่เฮาเกิดพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ว่าไผแหละสิว่าสิ อยู่ใกล้อยู่ไกลคือกันแหละพี่น้องเอ้ยคิดคือกันเบิดแหละเนาะว่าสิไปอยู่ผู้ต่างประทงประเทศอยู่ทางคนละทวีป ก็ยังคิดถึงบ้านคือเก่าแหละพี่น้องเอ้ยเชื่อว่าหลายๆคนเนาะอาจสิเป็นคือบ่าวจันนั่นแหละพี่น้องเอ้ย <laughs> เออเอากะ ท้ายสุดสุดท้ายนี่เนาะบ่าวจันก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยมีแต่คำอวยชัยอวยพรเด้อเนาะ มอบให้ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่ให้การสนับสนุนให้การติดตามและรับชม ผลงานของพวกเฮาเนาะบ่ว่าทางช่องของบ่าวเตียง บ่าวจันเองและก็บ่าวตูนพี่น้องเอ้ยสามคือคือใจรอบนี้ก็ได้ <laughs> เออเนาะเอ่อกดไลค์กดแชร์ให้พวกเฮาโดยตลอดมา ตื้นตันพี่น้องเอ้ยบ่าวจันก็ได้เนาะแล้วก็ จักสิต้อนรับพ่อแม่พี่น้องแบบ นี้ได้ซ้ำพ่อแม่พี่น้องเพิ่นต้อนรับพวกเฮาหรือบ่ถ้ากลับเพิ่นถ้าเพิ่นข้ามไปฝั่งเฮาเนาะ
โดย
ถ้าต้อนรับบ่ อ่าเหมาะบ่สมจังใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อแต่จังใดก็ถ้ามีโอกาสได้ข้ามไปฝั่งลาวหรือว่ามีโอกาสได้ อ่ามีเวียกมีงานหยังอยู่พุ่นเนาะมีธุระอิหยังให้พวกเฮาสดช่วย ก็ติดต่อพวกเฮาได้ตลอดเวลาพี่น้องเอ้ยบ่ว่าสิช่องทางใดก็ตามเนาะพี่น้องเนาะยินดีและอ่ายินดีพี่น้องเอ้ยอ่าช่วยเหลือเนาะเท่าที่พวกเฮาจะช่วยได้ว่าซั่นเด้อพี่น้องเด้อเนาะเอาก็ตบท้ายท้าย สุดนี่ก็บ่มีหยังพี่น้องเอ้ยมีแต่ ฝากขอบคุญขอบคุณและคำอวยชัยอวยพรเนาะ สิบมือขอกราบน้องพี่น้องมือน้อยๆนี่แหละเนาะให้พี่ให้น้องจงอยู่ดีมีแห้งเนาะจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขกายสบายใจเด้อเนาะบ่ได้ซอยเป็นปัจจัยก็ซอยก็ได้กดแชร์ ติดตามรับชมผลงานของพวกเราแต่ต้นจนจบโดยบ่ข้ามโฆษณาที่เข้ามาควงหน้าเนาะเพียงเนาะก็ซ้ำ สดสวย เป็นแห้งขับเคลื่อนให้พวกเรามีแห้ง กำลังใจสู้กับหน้าเวียกหน้างานอีกต่อไปพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อ อ่ะไปแล้วพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็สิขอตัวพับเสื้อผ้ากันต่อก่อน พ้อกันใหม่อีกคลิปหน้าเนาะเพียงเนาะเออพี่น้องเอ้ยลืมไป สิ่งสำคัญเลยในกลไกอ่าสำหรับทริปเนาะเพิ่นเอิ้นทริปนี้หรือว่า อ่าเคสนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นไปไปบ่ได้เบิดเลยพี่น้องเอ้ยคือ แพทย์หมอเนาะ
โย
อ่าที่เพิ่น รักษาน้องหมู จนแล้วจนทั่วพี่น้องเอ้ยตั้งแต่หน้าปูดหน้าปูเนาะบัดที่นี่หน้าบุบหน้าเหี่ยว เรียวงามพี่น้องเอ้ยโอ้ยถือว่าสีมือลายมือเพิ่นเวลาเพิ่นปาดเพิ่นแทงกะปานีตสีมือแบบ แพทย์หมอเนาะเก่งพี่น้องเอ้ยแบบว่าเนียน บ่บุบบ่เบี้ยว เนาะอ่าถือว่าเป็นแพทย์หมอที่ว่าเก่งสุดแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าเพิ่น อยู่โรงพยาบาลศรีนครินทร์เด้อพี่น้องเอ้ยจังหวัดขอนแก่นเนาะอ่าหมอเพิ่นดีหมอเพิ่นเก่งและก็ รู้สึกว่าเนาะพี่น้องเนาะทางแพทย์ทางหมอเพิ่นก็ ผ่อนผันพี่น้องเอ้ยสำหรับ เอียงก็กามเนาะ กามหรือว่าค่ารักษาของน้องเพิ่นเพิ่นก็ลดให้เป็นพิเศษว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวถ้าเบิ่งถ้าชมนำช่องของบ่าวเตียงอีกรอบนึงอ่าเพิ่นสิให้น้องโมชี้แจงเบิ่งเนาะว่าเพิ่นนั้นเอางบของโรงพยาบาลเนาะมาช่วยอีกส่วนหนึ่งนำอยู่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องเอ้ยขอให้แพทย์ให้หมอขอให้ทุกสถาบันเนาะพี่น้องเนาะที่อยู่ในโรงพยาบาล ผู้ที่ ด็อกเตอร์ใหญ่ๆผู้แพทย์ผู้หมอเพิ่นที่ให้การรักษาน้องเพิ่นนี่แหละก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงาน สุขกายสบายใจเด้อเนาะอ่าสิ มีเงินมีคำสิรุ่งสิเรื่องส่ำใดกะ ยังบ่ซ้ำ อ่ามีสุขภาพดีพี่น้องเอ้ยเนาะขอให้มีแต่สุขภาพดีตลอดปีได้ตลอดไป บ่ว่าภายนอกและภายในบ่ว่า FC ผู้ใหญ่ใจดีที่นั่งเบิ่งคลิปนี้อยู่ ก็ขอให้มีความสุขความเจริญเนาะพี่น้องเนาะสุขกายสบายใจกันเบิดเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะมื้อนี้ไปแล้วพี่น้อง สบายดี <laughs> สบายดีพี่น้องเอ้ยกันเบิดสุขุสุคนพ้อกันใหม่มื้ออื่นว่าพวกเฮาสิ ไปใส่มาใส่ไปเบิ่งไปชมนำกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องไปแล้ว อ่ะไปประตูน
โอ
เออข้นลงก่อนแล้วนี่เฮารับเฮานอนก่อนได้มื้อนี้
ย
บ่แม่นสิเฮ็ดไปดูกองเอิ้นเทินอยู่แบบซี้ได้บ่มีบ่นอนได้
บ่ได้เด้อเนาะ
<laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ยไปไปไป
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเอาขอตัวเก็บกระเป๋าก่อนบาดนี้เนาะ
อืมเอาสบายดี
โอ้ยสบายดี เนาะ
เออพี่น้องเอ้ยไปไปไป อ่าหาหม้องรับหม้องนอนก่อนพี่น้องเอ้ย
อืมล้นบ่จันเด้
อ่า โอ้ยเนาะ เอาเอามาขึ้นน้อยเดียวว่าซั่นเนาะกลับเมื่อบ่เต็มไม้เต็มมือพี่น้องเอ้ย
เต็มเลยบาดทีนี้
โอ้ยเอาไปไป
เก็บเสียงถึงได้ก่อน
<laughs> อ่า